สวัสดีครับทุกท่านครับ พรรธน์พลคนรากหญ้าครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคน มาดูที่ดินนะครับ บ้านพร้อมที่ดินนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษ เป็นคลิปแรกของพรรธน์พลคนรากหญ้านะครับ ที่จะมารีวิวขายที่ดินนะครับ บ้านหลังนี้ที่ดินแปลงนี้นะครับ ผมเคยมารีวิวหนึ่งครั้ง แต่ผมไม่ได้รีวิวในเรื่องของที่ดินนะครับ วันนั้นผมรีวิวในเรื่องของรถไถ ซึ่งเป็นบ้านของ คุณป้าเป็นภรรยาฝรั่งนะครับวันนี้พอดี สามีของท่านก็ได้ประสบอุบัติเหตุอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับ ท่านก็เลยอยากจะขายที่ดินแบบขายด่วนเลยนะครับ บ้านพร้อมที่ดินนะครับ นี่คือบ้านหลังที่ผมจะรีวิวนะครับ ในเนื้อที่ ที่โฉนดผืนนี้นะครับ นี่ฮะนี่คือ เอกสารโฉนดที่ดินนะครับ มีทั้งหมด 23 ไร่ 88 ตารางวานะครับ ข้างในพื้นที่นี้มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดไปแล้วก็จะพาทุกท่านเดินดูบริเวณรอบนะครับ ว่าบริเวณนี้ มีอะไรบ้างที่อยู่ในพื้นที่ที่นี้นะฮะแล้วผมก็จะใช้โดรนช่วยบินดูด้วยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ทุกคนถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้ว อยากจะมาซื้อไว้เป็นเจ้าของนะครับ ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ ขึ้นอยู่ในหน้าจอนะครับ เรื่องราคานั้นเดี๋ยวผมจะไปบอกในคลิปนะครับ มาดูนี่เลยนะฮะ โฉนดนะครับเป็นตำแหน่งที่ดินนะครับ ก็อยู่ที่ระวาง 5044 นะครับ 3685 เลขที่ดิน 44 หน้าตำรวจอยู่ที่ 50 556 นะฮะ พื้นที่ ตั้งพิกัดที่ดินก็คือที่ตำบลวังดินนะครับนี่โฉนดเลขที่ตามนี้เลยนะครับอำเภอเมืองตำบลวังดินอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็หน้าปกหน้าโฉนดนี่ก็จะชื่อนายสุขทาชิมนะครับ ก็อยู่ที่ตำบลบ้านด่านอำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะครับ นี่คือพื้นที่รูปแปลงนะครับ แต่เจ้าของเดิมปัจจุบันก็คือตัวสลักหลังนี่ก็คือ นางสุรินทร์ดีโฟกนะครับเนี่ยซึ่งเป็นคุณป้านะครับ ก็ได้ซื้อมาตั้งแต่วันที่ 21 กันยายน 2560 นะครับ นี่คือเจ้าของปัจจุบันนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเดินดูกัน นี่บ้านพร้อมที่ดินนะครับ นี่บ้านนี่ก็สร้างมาได้ประมาณป้าบ้านสร้างมากี่ปีแล้วเนี่ย
4 ปี 5 ปีแล้วมั้ง
4 ปีเนาะประมาณ 4-5 ปีนะครับ ก็เป็นบ้านสองชั้นนะครับ เป็นบ้านสองชั้นชั้นบนนี่ก็จะเป็นไม้นะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินขึ้นไปดูกัน
เหล็กกับไม้เหล็กกับปูน
ชั้นบนนี่เป็นไม้ แล้วก็ชั้นล่างนี่ก็จะเป็นปูนนะครับ
เหล็กปูนหมดข้างบนก็เหล็กปูนหมดไม่มีพวก
ขออนุญาตไม่ถอดรองเท้า ข้างในนี่มีแอร์ด้วยเนาะ
มีแอร์ในห้องนอน
อ๋อเดี๋ยวเข้าไปดูได้เลยเนาะ
ดูเลย
เข้าไปดูได้เลยต้องเข้าต้องถอดรองเท้าหน่อย นี่คือบริเวณชั้นบนนะครับ ทุกคนนี่คือบริเวณชั้นบนของตัวบ้านนะครับ ก็จะเป็นห้องนอน อันนี้เป็นห้องนอน ห้องนอนนี่มีแอร์นะครับ มีแอร์นี่นั่นก็คือ นี่คือทางด้านหลังนะครับ ทุกคน เปิดประตูทางด้านหลังได้ มีสระสองลูกนะครับ ทางด้านหลังนู้นก็จะเป็นสระลูกเล็กเนื้อที่น่าจะประมาณ 10 คูณ 20 เมตรนะครับ อีกลูกหนึ่งก็คือสระลูกใหญ่ลูกนี้ก็ปลาเต็มนะครับ ปล่อยปลาไว้เต็มเลย ก็น่าจะประมาณ 50 คูณ 50 เมตรนะครับ 50 คูณ 50 เมตรความกว้างนะครับ ภายพื้นที่รอบบ้านก็จะเป็นปลูกมะม่วงหิมพานต์เก็บได้เลยนะครับ เก็บได้เลยแล้วก็ยังมีผลไม้อย่างอื่นอีกหลาย ๆ อย่างเดี๋ยวผมจะพาเดินดูกันนะครับทุกคน อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำนี่ก็ทะลุกับห้องครัวด้วย อันนี้คือห้องครัวนะครับ นี่คือภายในตัวบ้านชั้นบนนะฮะ นี่ก็เป็นกระเป๋าของที่คุณป้าก็จะเก็บเตรียมบินสหรัฐอเมริกานะฮะถ้าว่าขายได้เร็วก็จะบินกลับอเมริกาเร็วนะฮะเพื่อไปเยี่ยมคุณลุงที่อเมริกา นี่คือบริเวณชานหน้าบ้านนะครับ ทุกคน มีผลไม้หลายอย่างเลยนะครับ แล้วก็มีนาด้วยนะครับนี่ มีนาด้วยตรงนู้นตรงบ้านหลังสีส้มๆหลังคาสีฟ้าตรงนู้นนะครับ ตรงนั้นจะเป็นนาที่นานะครับ เนี่ย จะมีที่นา ดูตาม GPS ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีภาพโชว์ไว้ให้ดูนะครับ ว่าพื้นที่จริงๆอยู่ตรงไหนแบบไหนนะครับทุกคน
ถนนสองด้านเลยหน้าบ้านหลังบ้าน
พามาเดินดูข้างหลังข้างๆบ้านนะที่เมื่อสักครู่นี้ที่ผมส่องให้ดูก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคน อันนี้ก็ใช่นะครับเนี่ยอันนี้ก็ใช่ ใช่ทั้งนั้นเลยนะครับนู่นจนไปถึงแนวป่าต้นสูงๆตรงนู้นนะครับ ทุกคน เนื้อที่ 23 ไร่ 88 ตารางวานะครับ มีมะม่วงนะมีมะม่วง มีผลไม้รากไม้ที่ป้าปลูกไว้นี่ก็ได้ผลผลิตแล้วนะครับ สามารถที่จะเก็บกินได้เก็บจำหน่ายได้เดี๋ยวจะพาไปเดินดูทางด้านหน้านะครับ ทางเข้าง่ายนะครับ ที่นี่เป็นพื้นที่ของตำบลวังดินนะครับ ทุกคนนะตำบลวังดิน นี่คือทางด้านหน้านะครับ มีประตูสองชั้น นี่มีมะม่วง มะม่วงก็มีปลูกไว้เยอะแล้ว แล้วก็มะม่วงหิมพานต์ด้วยนะครับ นี่เป็นถนนหน้าบ้านนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณถนนนะครับ
บรรยากาศดี
นี่คือถนน ถนนเส้นนี้นะครับ อยู่ในโฉนดนะครับ ถนนเส้นนี้อยู่ในโฉนดเนี่ยที่ผมกำลังเดินอยู่นี้นะฮะนี่บริเวณนี้นะครับ ก็เป็นต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับ ก็ปลูกไว้แล้วนะแต่ว่าโดนตัดนะครับไปตัดออกเพื่อที่จะปลูกอย่างอื่นนะครับ แล้วก็มีที่นานะครับ ที่นาแปลงนี้ก็ใช่นะครับนี่ที่นาแปลงนี้นะนี่เห็นไหมทุกคนนี่ครับ ก็ที่ตั้งแต่ตรงนู้นนะครับ นานี่น่าจะอยู่ประมาณสัก3 ไร่นะครับ ประมาณ 3-4 ไร่ มีแนวเขตมาตรงนี้นะครับ มาตรงนี้แล้วก็ไปตรงนู้นเลยนะบริเวณเนี้ยนะถนนเส้นนี้อยู่ในโฉนดนะครับ อยู่ในโฉนด ถ้าป้าปิดก็ปิดได้นะครับ เพราะว่าจะมีชาวนาที่เขาใช้สัญจรไประหว่าง อันนี้คือตำบลร่วมจิตของอำเภอท่าปลา อันนี้ขึ้นกับตำบลวังดินนะครับ ไปถึงนู่นนะครับ 23 ไร่ 87 ตารางวา นั่นคือตัวบ้านนะครับ เห็นไหม หลังคาสีส้มๆนั่นก็คือตัวบ้านที่ผมรีวิวเมื่อสักครู่นี้นะฮะ บรรยากาศดีนะครับ ทางเข้าได้สองทางนะครับ ที่นี่ก็คือถ้าจะเข้าทางตำบล บ้านด่านก็มาได้ หรือว่าจะเข้าทาง ตำบลวังดินก็มาได้นะครับ นี่คือตัวบ้านนะครับทุกคน บ้านหลังนี้ก็ใช้งบประมาณในการ ก่อสร้างหมดไปประมาณล้านกว่าๆนะครับ นี่ล้านกว่าๆสร้างเสร็จเมื่อ3-4 ปีประมาณเนี้ย3-4-5 ปีประมาณนี้ เพราะว่าป้าเขาซื้อมา ปี 2560 นะครับ ก็ปีนี้เป็น 66 นะเกือบ 6 ปีแล้วนะฮะ เกือบ 6 ปีแล้วที่ซื้อที่ดินแปลงนี้มานะครับ ราคานะครับเปิดขายอยู่ที่ 6,500,000 บาทนะครับ ที่ดิน 23.88 ตารางวานะครับ หรือว่า 23 ไร่ 88 ตารางวา พร้อมกับบ้านหนึ่งหลังนะฮะบ่อปลาอีก2บ่อนะฮะแล้วก็ต้นไม้พืชผลทางการเกษตร อีกหลายชนิดเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็มาดูได้ที่บ้านวังดินนะครับ หรือว่ามาไม่ถูกสนใจรายละเอียดก็ โทรศัพท์สอบถามผมมาได้เลยที่หมายเลขโทรศัพท์ 091-599-5498 นะครับ